สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในรายการบล็อกปลดหนี้นะครับ นี่ก็อยู่กับผมนะครับ I am Steve
I'm Steve.
<laughs> ก่อนจะเริ่มการแข่งขันนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ ผู้ร่วมแข่งขันก่อนนะครับ ว่าเขามีความเป็นมายังไงครับ พูดเลยครับ
ก็คือแบบที่บ้านของผมนะครับเป็นแบบยากไร้มาตั้งแต่แบบเด็กๆนะครับทีนี้ผมแบบไม่รู้ว่าแบบจะทำไงดีแม่ก็ล้มป่วยพ่อก็ตายครับโอ้โหน้องสาวก็อาการแบบป่วยเหมือนกันนะครับเฮ้ยเวอร์โอ้โห
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ
สลดมากครับไม่รู้ว่าจะทำไงดีอะผมก็เลยต้องมาเล่นที่รายการแห่งนี้เข้าใจไหมครับ
รายการอะไรครับจำชื่อรายการได้เปล่าครับ
ชิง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 มือ
มึงจำไอ้ผู้เข้าแข่งขันนะครับ พร้อมหรือยังครับ
ของผมนะครับเดี๋ยวข้างบล็อกข้างล่างนี่มีอะไรวะ
ก็มีอย่างที่ผมส่งให้คุณนั่นแหละครับ
ทุบทุบได้ปะทุบตรงนี้ได้ปะ
มึงทุบกูยิง เริ่มได้ครับ
หรือว่าอันนี้
โอ้โห มึงวายอย่างนี้มันก็หนึ่งอยู่แล้วแหละไอ้สัสศูนย์ครับ
โอ้โห
เฮ้ย อ่า ศูนย์ครับ โอ้โห มึงจะหายอย่างนี้ทำนะครับ มึงต้องรีใหม่หมดดิ เฮ้ย ตอนสิบแปดครับ
เฮ้ยไหนวะ
สามสามไอ้คนเอ้ยสามครับสามตัวเหี้ยข้างล่างเนี่ยโอ้โห คุณนะครับ คุณชนะแล้วครับผม
เหี้ย
เก่งมาก เก่งมาก ไอ้เหี้ย เก่ง เก่งไอ้สัส
เกมสุดท้ายกันครับไปเกมสุดท้ายกันครับ
อ๋ออ๋อ
พิธีกรไอ้เหี้ย
อ๋อเออ